สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวสกิลนะครับ เป็นสกิลผล Ghost ก็เป็นผลปรับมาใหม่ครับ จาก REVIVE ใช่ป่าวะ ไม่รู้อ่านถูกป่ะนี่ก็จะเป็นสกิลบินนะครับ สกิล F บิน อันนี้ก็จะเป็นสกิล Z เป็นการพุ่งแล้วก็แช่แข็ง ก็น่าจะเหมือนเดิม แต่สกิลมันเฟี้ยวกว่าเดิม นี่ครับ ประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นสกิล X เป็นปล่อยออร่า stun อันนี้ก็จะเป็นการพ่นไฟ stun เหมือนกัน เป็นสกิล C อันนี้ก็จะเป็นสกิล V นะครับ เป็นการเรียกลูกน้องออกมาแล้วก็ใช้สกิลไปพร้อมกัน เห็นไหมเมื่อกี้ มันใช้สกิลไปพร้อมกับเราเลยนะครับ ถ้าเรากดใช้สกิล เนี่ยดู ก็ประมาณนี้ พอเราใช้เห็นไหม มันก็ใช้นะครับ นี่ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หรืออยากให้ผมสอนคอมโบก็คอมเมนต์ได้นะครับ สิบไลค์ก็พอ